ดีครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมศึกชิงปราสาทกันอีกเช่นเคยนะครับผมก็สำหรับวันนี้เราจะมาสุ่มตัวกันโดยตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ที่ 20,000 เพชรนะครับผมเราจะมาประเดิมแบบเกมเพิ่งอัปเดตไปไงเราจะมาประเดิมว่าเราจะได้ตัวใหม่เลยไหมครับผมโดยตัวที่ผมเล็งในวันนี้นะครับผมจะเป็นตัวในระดับมหากาพย์นะครับผม ก็ขอให้ได้ตัวใหม่ๆเลยอะพวกนี้เลยเนี่ย ก็ตัวมหากาพย์นี่ก็จะเป็นตัวแบบ ที่เข้ามาแทนตัวตำนานไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เรามาดูกันว่าเราจะได้ตัวระดับมหากาพย์สักกี่ตัวนะครับผมหรือว่าตัวตำนานที่เรายังไม่มีอีกสักกี่ตัวนะก็ยังถือว่าเยอะอยู่นะตัวตำนานที่ผมไม่มีนะก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับผมไอ้ตัวนี้ ตัวนี้ตัวพวกนี้เยอะอยู่เหมือนกันนะตัวที่ผมยังไม่มีนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยนะครับผมก็ตอนนี้ผมมีเพชรที่ 20,000 เพชรนะครับผมเดี๋ยวเราไปประเดิมกันหน่อยมีดาวที่ 12,000 โอเคเลย1,200,000สิไอ้12 ล้านสิพูดผิด <laughs> โอเค ไปสุ่มแล้วเราเริ่มจากการสุ่มดาวกันก่อนสุ่มดาวสัก5ครั้งนะครับผม1 2 3 4แล้วก็5โอเคแล้วเราจะไปสุ่มกันที่150ก่อนนะครับผมเปิดแบบประเดิมนิดเดียวก่อนนะ โอเค150 150สัก 2-3 ครั้งไอ้ 4-5 ครั้งดีกว่า3ยังไม่มานะยังไม่ออกนะครับผม ยังไม่ออกนะยังไม่ออก เฮ้ยมาครับ เฮ้ยเฮ้ยเป็นไงอ่ะคืออันนี้คือครั้งที่5นะครับผมสุ่มครั้งที่5ออกแล้วนะครับระดับมหากาพย์ไอตัวนี้เป็นตัวขี่หมีใช่ปะที่ตัวขี่หมีมัน เข้ามานานหรือยังอุ้ยโอ้ยก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ เฮ้ยโหดหรือเปล่าถ้าใครรู้ว่าตัวขี่หมีตัวนี้โหดหรือเปล่าสามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับผมว่าโหดไหมนะ โอเค แล้วเราก็จะไปสุ่มกันที่150ต่อเรื่อยๆกันก่อนแล้วกัน150มาครับตำนานเป็น อะไรวะราชาแห่งปีศาจนะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่แต่ก่อนโหดนะครับผมตอนนี้ก็ยังถือว่าไม่ค่อยโหดเท่าไหร่แล้ว <laughs> โอเค150เฮ้ยมาตัวที่2ครับ เฮ้ยไอตัวนี้ ตัว มันชื่ออะไรวะจำชื่อไม่ได้เฮ้ยตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมมีหรือยังนะแต่ว่าตอนนี้มหากาพย์ออกแล้ว2ตัวนะครับผม เดี๋ยวเราสุ่ม450กันหน่อยสุ่ม450คุณต้องการซื้อ9อะไรอ๋อโอเค450 450เราจะกด450อีก2ครั้งนะครับ450 450เฮ้ย ไม่ออกว่ะ450มันไม่ออกว่ะ เดี๋ยว150เรื่อยๆแล้วกัน150 150 150 อันนี้คือ150ครั้งที่5แล้วนะครับ เอ้ย โอ้โห มือกดลั่น150 150 <laughs> ไม่ออกแล้ววะ <laughs> ไม่ออกแล้ว อย่าไปสุ่มดาวต่ออีก5ครั้งนะครับผม เป็นสูตรนะ เป็นสูตร 1 2 3 4 5 เดี๋ยวเราไปสุ่ม150กันต่อครับ เรื่อยๆ5ครั้ง 1 2 3 4 5 <laughs> ไม่ออกจริงๆเนาะ450เลย มาครับตำนาน อ๋อ ตัวนี้ผมก็มีนะ แต่ว่าไม่ค่อยได้เล่นนะครับผมตัวนี้นะ โอเค แต่ถือว่าออกแล้วนะ150 450 20,000เพชรตัวใหม่มันต้องออกแล้ว มังกรไฟมันต้องออกแล้ว150 150ยังว่ะ ยังไม่ออกว่ะ150เป็นเมือกมานะ150ต่อ150เฮ้ย มันจะไม่ออกแล้วเหรอ มันจะไม่ออกแล้วเหรอเนี่ย เดี๋ยวเราไปซื้อเมือกก่อนสัก5ตัวนะ หินเขียวผมใช้เยอะไม่ได้นะ หินเขียวมีน้อยมากเลย <laughs> โอเค แล้วดาวต่ออีกสัก3ครั้งดีกว่า 1 2 3 แล้วก็ไป450เลย โอ้โห ไม่ออกว่ะ ไม่ออกว่ะ มันมาแค่2ตัวว่ะ ระดับหากาบ450มาครับ เฮ้ย ตัวนี้นินจาไหม เฮ้ย เท่อะ พร้อมออกพร้อมกับโจรสลัดเลยนะครับผม เฮ้ย เอาเรื่อง มหากาพย์ออก3ตัวแล้วนะครับ ตำนานออกประมาณ3ตัวแล้วเหมือนกันนะครับผม โอเค โอเค150ต่อ 150 มาครับตำนาน สาวปืนคู่นะ โอเค150 150 450เลย ปึ๊บ ไม่ออกว่ะ150 450มาหน่อย ตัวใหม่มาหน่อย150 150เฮ้ย ไม่ออกแล้วว่ะ เริ่มไม่มาละ150 450 สี่ละ สี่ละ เพชรเหลือเท่าไหร่เนี่ย เพชรเหลือ 9,000 เอง เพชรจะหมดแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปทำอะไรแก้เคล็ดดี ทำอะไรแก้เคล็ดดี <laughs> ผมว่าผมจะซื้อเมือกนะครับผม อย่างละ5ตัวนะ เผื่อมันจะออกนะครับผม เป็นสูตรนะ แล้วสุ่มดาวต่ออีกสัก5ครั้งนะครับผม เรามาดูกันว่าสูตรนี้ใช้ได้ผลหรือเปล่านะครับ <laughs> ลองไปเรื่อยนะฮะ เรียกว่าลองไปเรื่อย 1 2 3 4 5 แล้วก็ไปจัด 450 เลยครับ โจมจงมา มาครับผม เย่ตัวซ้ำ เฮ้ย ถ้าเราได้ตัวซ้ำเราก็เอาเป็นร่าง2ได้ดิ ถูกไหม ไอตัวนี้นะ ไอตัวนี้ผมเอาไปล้าง2ได้แล้วนะ ไอตัวนินจานะ โอเค 150 โอ้โหพระ โอ้โห <laughs> พาลาดินออก โอเค ได้อยู่ได้อยู่150 450 150 150 450เพชรเราจะหมดแล้ว150มันต้องมาดิตัวแบบใหม่สุดมันต้องมา มันต้องมาแล้ว ช็อตนี้มันต้องมา มาครับผมโอ้โหตัวนี้ ไอตัวนี้ผมก็เล่นอยู่นะใน ID ลองนี่แหละน่าจะอัพไปที่ร่าง3แล้วด้วย <laughs> โอเค เพชรเราเหลืออยู่แค่ 6,000 นะครับผม โอ้ย GM ตัวใหม่ต้องมาแล้วอัปเดตครั้งใหม่2ตัวนี้มันต้องมาแล้วตัวนี้กับตัวนี้ต้องมาแล้ว โอเคจงมาโอมจงมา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  แล้วก็ไปที่450เลยครับ พาลาดินพาลาดิน150 450เริ่มไม่ออกแล้วครับผมเริ่มไม่ออกแล้วดวงเริ่มกุดๆแล้วนะครับผม150 450มาครับตำนานเอ้ยตัวนี้ ไอ้ตัวนี้ตัวปลาดาวกระจายใช่ปะ อ๋อโอเคโอเค150 450แต่กี้นี้ค้างนิดนึงคิดว่าตัวแบบตัวมหากาพย์จะออกนะ150มาครับตำนานโอ้ฟักทอง450 150โอ้ยต้องมาแล้วตำนานต้องมหากาพย์ต้องมาแล้วช็อตเนี้ยต้องมาแล้วครับผม150 450มาครับ โอ้ยตัวนี้ไอตัวนี้ผมก็มีแล้วนะ เอ้ยไม่เอาเอาตัวใหม่ขอตัวใหม่ดิขอระดับมหากาพย์แต่เป็นตัวใหม่150 450โอ้ยคิดซี่150ต่อ450ไม่มาเริ่มไม่มาละ150 150 150มาครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยผมโคตรดีใจนะแต่ดีใจดังไม่ได้นะครับผม <laughs> เฮ้ยมันมาครับผม อุ้ยเพชรเหลือเฮ้ยดูให้ดูเพชรเป็นเลขซาตานเลยใช่ป่ะ666เอาเรื่องว่ะ เลขซาตานว่ะออกตรงนี้พอดีครับผม มันมาแล้วมันมาแล้วครับผมตัวใหม่ออกแล้ว สุดยอดนะผมถือว่าวันนี้ภารกิจเราสำเร็จนะแต่ถ้าเป็นไปได้นะผมอีก666เพชร ผมขอตัวนี้อีกตัวหนึ่งไป เผื่อมันจะออกนะเผื่อมันจะออกนะ เดี๋ยวเราไปสุ่ม ดาวกันสัก3ครั้งดีกว่า1 2 3แล้วก็150เรื่อยๆนะผมจะสุ่มทีละ150นะ150เหมือนว่าเราจะมีดวงกับ150มากกว่านะ โอเค อันนี้อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของเราแล้วนะครับผม อีกครั้งหนึ่งเลยครั้งหนึ่ง โอมจงมา ไม่มาละ ไม่เหลือเลขซาตานอะ66ว่ะคราวนี้ <laughs> โอเค ถือว่าครั้งนี้คุ้มนะ ก็คือเราสุ่มไป 20,000 เพชรอะเราได้มหากาพย์มากี่ตัววะ 1 1 2 3 4 5 ได้มหากาพย์มา 5 ตัว 6 ตัวดิ เป็นตัวซ้ำตัวหนึ่งนะครับผม คือแบบคุ้มมากแถมได้ตัวใหม่มาด้วยนะ เป็นเจ้ามังกรตัวนี้นะครับผม เป็นตัวแบบที่เกมเพิ่งอัปเดตไปวันที่ 5 นะ 5 กุมภานะผมปี 64 นะ แล้วผมสุ่มวันเนี้ย ผมได้เลยเว้ย เฮ้ยแม่งสุดยอดว่ะ ก็สำหรับใครที่รู้ว่าไอ้พวกเนี้ย เนี่ยตัวที่ผมเตรียมพวกเนี้ย 4 ตัวเนี้ยนะ มันโหดหรือเปล่านะครับผม ตัวไหนโหดบอกไว้ได้นะ ผมอาจจะอัพแล้วมารีวิวกันเลยนะครับผม และที่ผมอยากรู้คือไอ้มังกรตัวเนี้ยมันโหดขนาดไหนสำหรับคนที่มีนะครับผม เรามาดูกันว่า มันจะโหดขนาดไหนเดี๋ยวผมจะไปอัพและรีวิวเลยนะสำหรับตัวนี้นะครับผม โอเค แล้วก็ส่วนระดับตำนานนี่เราก็ได้มาประมาณสัก 3-4 ตัวนะจะเป็นเจ้านินจาตัวนี้นะครับผม แล้วก็จะเป็นเจ้าตัวนี้ส่วนใหญ่จะเป็นตัวซ้ำๆนะครับผมเป็นตัวที่ผมมีแล้วทั้งนั้นเลยนะ ก็อันนี้มีเพียบเลยนะ ไม่ได้อัพไปเลยนะครับผม โอเค โหนินจามี 6 อะไรเยอะๆบ้างวะตัวตำนานที่มีเยอะเนี่ยน่าจะนินจาบ้างเยอะสุดละ โอเค สำหรับคลิปนี้นะผมเราก็มาสุ่มกันให้ดูนะโดยเราใช้เพชร 20,000 เพชรนะผมก็ถือว่าคุ้มนะตำนานออก 6 ตัวเอ้ยมหากาพย์ออก6ตัวตำนานออกประมาณ 5-6 ตัวนะถือว่าใช้ได้นะผมใช้ได้นะแถมตัวใหม่ออกด้วยนะครับผมถือว่าคราวนี้เราไม่เจ๊งนะเราไม่เจ๊งนะไม่เกลือนะครับผม โอเค ก็ เดี๋ยวคราวหน้าจะเป็นการไปสุ่มใน ID หลักกันนะผมว่ามันจะออกดีเหมือนใน ID รองอย่างนี้หรือเปล่านะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เรามาสุ่มกันให้ดูนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ไว้ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามากดติดตามใหม่เข้ามาดูใหม่ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ เอาไว้แค่นี้ดีกว่านะครับผมสวัสดีครับ